ที่เห็นวัตถุดิบแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาทำเป็นเมนูนมสดสตรอเบอรี่ปั่นค่ะเป็นไงคะ เนียนเป็นไอศครีมเลยเนาะ ส่วนนี้คือจบค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะเน่ก็จะมาแชร์เมนูง่ายๆค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่แบบทำทานที่บ้านก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบไม่เยอะเลยค่ะ เรามาดูวัตถุดิบที่เน่ใช้วันนี้กันนะคะ วันนี้นะคะเน่มีสตรอเบอรี่แช่แข็งค่ะ อันนี้ก็สตรอเบอรี่แช่แข็งที่เราซื้อจากแมคโครหรือว่าจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ ก็แข็งๆอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเน่จะมีตัวครีมเทียมข้นจืดตรามะลิโกนะคะมาแล้วก็มีครีมเทียมข้นหวานมะลิโกเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีนมสดรสจืดค่ะ ก็ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ คือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าที่เห็นวัตถุดิบแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเน่จะมาทำเป็นเมนูนมสดสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ ง่ายไหมง่ายแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้เน่ทำเป็นแบบแยกนมผสมไงคะ เน่ก็เลยวางเป็นตัวครีมเทียมข้นหวานกับครีมเทียมข้นจืดนะคะเอามาวางแยกกันนะคะ ก็คือถ้าเรียกง่ายๆ ขออนุญาตนะคะ เรียกเป็นแบบ นมข้นหวานข้นจืดอย่างนี้ละกันนะคะ จะได้แบบน่าจะเป็นศัพท์ที่เราคุ้นเคยเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะที่เน่เลือกเป็นครีมเทียมข้นหวานตรามะลิโกนะคะ เพราะว่าเน่มีความรู้สึกว่าคือชอบแบรนด์นี้ ก็เลยซื้อของยี่ห้อนี้มาอ่ะว่างั้นเนาะเอาง่ายๆอย่างนี้แหละ ทีนี้ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำเมนูนมสดสตรอเบอรี่ปั่นเอาเป็นแก้ว16 ออนซ์ละกันนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับสูตรที่เน่จะใช้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะเน่ก็จะใส่ตัวสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ ลงไปในโถปั่นก่อนเลยค่ะ แข็งๆแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะใส่นมสดรสจืดนะคะเน่ใส่มาที่4 ออนซ์ค่ะ นี่นะ ก็เทเต็มถ้วยเฉยๆอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเต็มถ้วยตวงนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ที่4 ออนซ์หรือ 120 ml นะคะนี่ก็เทเลย เสร็จแล้วค่ะ เราจะมาใส่ตัว นมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดหรือว่าครีมเทียมข้นจืดนะคะของมาริโกค่ะเนี่ยจะใส่มาที่1 ออนซ์นะคะ เพื่อเพิ่มความมัน เพราะว่าถ้าหากว่านมสดรสจืดอย่างเดียวเนี่ยบางทีคือความมันของนมอย่างเดียวค่ะมันไม่เด่นนะคะ มันไม่หนักนะคะเนี่ยก็เลยใส่เป็นตัวครีมเทียมข้นจืดเข้ามานะคะ เราก็ใส่ลงมาที่1 ออนซ์ค่ะ นี่นะคะเนี่ยก็ใส่1 ออนซ์นี่เลย ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาตามด้วยครีมเทียมข้นหวานค่ะ ของมาริโกเหมือนกัน ก็คือถ้าใครที่ใช้เป็นนมข้นหวานอยู่ก็นมข้นหวานนะคะ อันนี้พอดีว่านี่ซื้อตัว ครีมเทียมข้นหวานมาค่ะ ก็เลยเอาเป็นตัวนี้เนาะเปลี่ยนบ้างอ่ะใส่มานะคะเนี่ยใส่มาที่2 ออนซ์ครึ่งค่ะสำหรับครีมเทียมข้นหวานหรือว่านมข้นหวานมาริโกนะคะ ก็2 ออนซ์ครึ่ง แต่ว่าถ้าใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ปรับสูตรที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ เราใส่มันลงไปแล้ว เราต้องใส่หวานมันตามลงไปอีกค่ะ อันนี้เต็มถ้วยนี้คือ1ออนครึ่งนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็อีก1ออน เท่ากับ2ออนครึ่งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ หวานมากหวานน้อยปรับสูตรตามที่ชอบกันเลยนะจ๊ะ พอเราไม่ได้ผสมกันเอาไว้ก็จะมีความแบบหนืดหน่อยเนาะใช้ช้อนขูดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่น้ำแข็งแล้วค่ะ แค่นี้เอง น้ำแข็งนะคะ1แก้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดการ ปั่นได้เลยค่ะ นี่ง่ายๆเลยเห็นไหมสูตร ใส่ลงไปนะคะ เสร็จแล้วอันนี้เป็นเครื่องปั่น Alton นะคะ เดี๋ยวนี้เปิด แล้วเราก็อันนี้เปิดให้เขาสะดุ้งเนาะแล้วเราก็มาเปิดค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับเครื่องปั่นอย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะยกโถปั่นขึ้นเนี่ยรอให้เขาหยุดให้สนิทก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวใบมีดเรามีปัญหาแน่นอนค่ะ เฟืองเรามีปัญหาแน่นอนนะคะ มาดูเนื้อของนมสดสตรอเบอรี่ปั่นของเราเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ โอ้โห เนียนเหนียวเลยเนาะ นี่มาค่ะ ใส่แก้วเลยนะคะ ใส่แก้ว โอเคค่ะ ตอนนี้สตรอเบอรี่นมสดสตรอเบอรี่ปั่นของเน่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ มาเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวลองดูนะคะ ลองดูเนื้อนมสดสตรอเบอรี่ค่ะ เป็นไงคะ เนียนเป็นไอศครีมเลยเนาะ นี่ชิมเลยแล้วกัน หุยสูตรนี้อร่อยอะ่ะหุยนี่เรื่องจริงเลยนะเนี่ย สูตรนี้คือจบค่ะ อร่อยมากค่ะ คือทำง่ายเนาะ แล้วอร่อยมากๆเลย อันนี้อร่อยมาก อร่อยมากจนตกใจตัวเอง <laughs> อร่อยจริงๆค่ะ ก็คือมีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่แล้วมีความหวาน มีความมันค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันง่ายมากๆเลยนะคะ ไปลองทำดูค่ะ อยู่บ้านก็ทำได้ ทำขายก็ทำได้นะคะ วันนี้สูตรนี้บอกเลยว่า perfect โอเคค่ะ ถ้าหากว่าใครที่ได้ลองทำแล้วนะคะ แล้วได้ผลยังไงมาแชร์กันได้ค่ะ คอมเมนต์มาข้างล่างเลยนะคะ อยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนก็บอกมาได้ค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็เมนูนมสดสตรอเบอรี่ปั่นที่ทำง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ มีวัตถุดิบแค่ 4 อย่างเท่านั้นเองนะคะ มีนมสดรสจืด มีสตรอเบอรี่แช่แข็ง แล้วก็มีครีมเทียมข้นหวานมาริโก แล้วก็ครีมเทียมข้นจืดมาริโกค่ะ 4 อย่างแค่นี้ได้เมนูอร่อยๆขนาดนี้ไปลองทำกันดูเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ